แปดดูหน่อยสิ โอเคถูกต้องครับ ปลากระป๋อง
แล้วดูในการเบอร์เลย เบอร์มุกไก่อ่ะ
มอกาโร่ละเมีย
มุกไก่ว่าเราเดี๋ยวเราเลย
เออ มอกาโร่ละมันจะรออีกกระโดดอย่าง
โดน
เดี๋ยวนี้มาหล่อตาพุตาลีเนาะแต่ก็เลยปืนนี่ว่าคือโคเลตามเมีย ก็เลยให้เราโอตจี ตอนนี้เลยปืนเลือกตลาดบุญมือมาคุยจะมาหล่อเอาไว้ได้ปลาแซงจ้า มาเชื่อนี่เลยอี อ่ะโคตรตอนนี้เด้อก็มาให้หล่อจี เนาะ แต่ก็ลาขวเมื่อแค่เลยโอ้เจ๊กตะปอตะปอนี่เคยก็ยังเลยให้หล่อองค์จี อ่ะรับรับรับก่อน
ครับ
จะรอลีจะรอลีว่าตาเราเชื่อตัวสีนะนี่ <laughs> นี่ที่พ่ออยู่บนจะเล่นมาเว้ย
โรงเรียนปิดกันด้วย
อ๋อมาด้วย อ่า
ครับ
ครับผมอ่ะเอาไว้ receipt เนาะ receipt ถ้าเราเปิดเลยตัวนี้ไงแกจะกับพับจากเจ็บพวกแต่นี่เปิดญาติเดินเคยเลยนี่เย็บผ้า
ลูกตัว อันนี้ไปไกลไหมครับเนี่ย
เนาะ ไป มือลือชัย
เอา อันนี้สตาร์ไว้ข้างล่างดีกว่าเพราะมี
ปปีญาเดินเคยเลยนี่เย็บผ้า
อันนี้สตาร์นี่ถุง
บนร้อนนี่เด้อปปีญาปาทูอภปรีโลนี่
แล้วก็เอาน้ำมันไว้มันจะได้ไม่
ว้ ว้เธอเธอน่ะกิโลชีมั้งเนาะ
ไว้
ร้อนนี่เด้อปปีโตนี่ลุยผ้า เนาะโตโตลุยผ้า ร้อยชั่วโมงคือกิโล
อันนี้สตาร์ดีกว่า
ปะเซอร์ก็เซอร์กิโล
เอาน้ำมันไว้บน
ปะเซอร์ว่าคีกิโลปะเซอร์อีตาแต่ชีเยตึงเนาะแค่ละเนี่ยตะกลาขวเมื่อดอกขวบา เมื่อกี้ว่าตะกลาขวเมื่อดปอ
ไม่ได้ไม่ได้
เอาไว้ขวบาเขาเนี่ยสอนนี่ป่ะเอาตะปอนี่โอเทเลลีเดอร์ปุ๊เนาะ
เอานิสตาร์ไว้ก่อน
ตะกลาขวเมื่อดอกขวบากว่า โอเค ไปเลยไม่ตื่นแล้วนี่บอลประกันเลยที่เราโอเวอร์ยีที่ตะพักเนาะตาไว้ออเดอร์เลยอยากใจหมอออเดอร์เลยไว้ตัวด้านลูกบาตาติดไทยอีอ่ะพูดตาตอนนี้เลย จะเลยปืนย่อ
กันน้ำได้ฮะ
อ่ะวันนี้เดี๋ยวไว้ รีกินเนี่ยกันนะหรอ โอเค
อันนี้มันใส่ถุงมากันน้ำ
อืม พอดีสั่งเจ้าของร้านไว้เมื่อกี้อย่างนั้นครับ ผมก็ไม่อย่างนั้นเดี๋ยวฝนตกขึ้นมาเละนี่โอ้โหเกลื่อนเลยทีนี้
เออ เอาน้ำมันไว้บน ไว้ในได้ไหม
อืมในในหน่อยในหน่อย
เอาไว้เออ
กันฝนตกกันฝนตกในในหน่อย นั่นแหละครับ
โอเค
กุ้งสยามน้ำมันนี่ราคาขึ้นมาช่วงนี้
บางทีเราซื้อแพงขายถูกก็ขาดทุน
โอ้ไม่ได้สิซื้อแพงขายถูกไม่ได้
ใช่
<laughs> รู้สึกว่าเหมือนกับมันจะลงแล้วนะมันมีอยู่ช่วงหนึ่งมันหกร้อยกว่าบาทแล้วรู้สึก
มันลงอ่ะ ใช่นั่นแหละซื้อเครื่องแพงอ่ะพอพอลงปุ๊บขายราคาเก่าไม่ได้ก็ต้องเพิ่ม
อ่า <laughs> เรียบร้อยเลยทีนี้
น้ำมันนั่นยากขึ้นลง
เออขึ้นลง โอ้มันมีอยู่ช่วงหนึ่งไปโลตัสนี่ ตกใจราคามากเลยอ่ะ
ยังหอมหอมกระเทียมก็ลงนะช่วงนี้ ก็จะเบาหน่อย
อ๋อ อืมอืมอืม โอ้เยอะเหมือนกันนะเนี่ย เดี๋ยวอีก กี่วันวะต้องโทรต้องโทรเข้าไปสั่งอีกรอบหนึ่ง
ลุงตู่ไปบนได้ปะ
นี่นะ
ครับ ขวางเอออย่างนั้นเออ เออ
ที่หัวหอมเจียวไม่เป็นไรนะเดี๋ยวก็คงหมดแล้วมั้งคิดว่า แล้วคงจะไปไทยไทยอ่ะเปิดถุงเสร็จแล้วก็เท
ป่าต้องพูดแล้วเข้าหรอ
มาเลย
ป้าถ้าฝรั่ง
มาแล้วป้าทำอะไรนี่แหละบ้านเรามีป่ะ
เลยเลย
เจ้าดาวเวลเกมเลยบ้านเรามีตัวบ้านเราพาไป เออพอพูดเลยความพาไป
ไปไปจอดแล้วนะ
มาพูดเราเกี่ยวมาพูดเราเกี่ยวพวกเกี่ยวก่อน
แต่ถ้าเราปรับขึ้นเหรอ เนี่ย
เดี๋ยวมองกระจกไม่เห็นเออปากกระจายเลยปากเออเออเออ กลัวกลัวมองกระจกไม่เห็นโอเค นั่นแหละครับ เรือเรียบร้อยแล้วสิบห้าบาท
เอา
โอเค
เอาเอาหอมลงเอาหอมลง
อืม
ไปแล้วอยากกินแล้วนะจ๊ะเอาไปดูจ่าดีกว่าเนี่ย
แล้วปลาสุดามันจะเสียแหละไปโดนไปโดนตาของมูมั้ง
ได้มาหมูกัน
อืม
ไปแล้วพี่ นี่ปลาตาปลาแค่ที่ไหน เนี่ยโอเคบางได้ละ
<laughs>
อาจจะเคยไปแล้วหาตัวที่ไปที่เคยเลย ที่ติดตั้ง
มีความแบบนี้มาบ้างเลย
<laughs>
อ่าบ้านตอนที่ตอนหลัง
บ้านไหนบ้ามึงอะ อย่ามามาพลานะบ้า
อืม เดี๋ยวที่ว่าพอตาอุ้ยนี่ปากนี่หรอ ฮะ เดี๋ยวที่เราเราเดินเดินปากนี่มาหรอ เดินตะเกียบตะเลือกเลยอีก อืมแล้วเป่านี่วิธีนี้ ကဲကဲနေလကေနေလကေတော့ပူတော့ဝဲတမိုးကောစီတဖာကောဒီကောကတဒီညိုင်တဲ့ဖဲပွေဝဒတခုတလီနော်ဒီတတဲ့သူချိပါအတော်ဤနော်ကဲကြကပါဖလာတော့ဘလော့ဒီရီစီမီလေတေဘလောဟေးဒီရီစီဘလောမာရင်မပါဘူးလေအော်ဦးလေဟွဲကဲအဝဲတနညိုင်တခလပဖလာတော့ရီစီတပါပကပဖလာတော့ချူပါချပွာလာအာမာချတာလေတာဝညိုင်အမီတာချေဘောနော် ว่ามาเจอตาหนูว่าได้เสดุเนาะปาโตโคตดุนี่ก็รอมีเลกันยอซาซาเลตุกินุยเนาะอตุเวติปอเตตาทูคลีนะแต่เตนะบากกตะเนาะอุตาบุดก็เชตเจพูเนาะอาเวดาเลตุพลกันยอซาซาเลตุกินุยเนาะโอตุเวติพันมาตาเลสมุสาคอเนาะเวมาเจอเวดาปตุดูเลตามิญาติพาอัตาอตาอปวินี่เดเตมตปอเชื่อขอเวดาวิบลอนี่คีดูตดูคนนี่เดตีคือมู အဝဲအိုလဖတ်နော်လဝက်စတန်ဩစတြေးလျလကောဩစတြေးလျမာချဝဒတကလာဘာနော်တကလာသမရပေါ်လီစူမညာကတရကနော်ဟောမူနော်ဟောပါအိုင်တဒူနေအိုဝဒလနယူဘန်လနော့ကယ်ရိုလိုင်းနာကောအမေရိကမာချဝဒယေမအခုတတော်နေတဲ့ပနိဝဒချီလပွားသကအိုနေကေဝဒချီတကလာခိုမေဒေါ်တပေါ်နော်တကလာခိုမေဒေါ်တပေါ်နေတဲ့ဘလေပွေနေအာတာအောတာအောခေါ်ရကဖဖလာကချီဘူးနော် တာအောတာအောလေလေပွေနေနေပပွေနေဝဒညဒခဲလနေယေဖာနော်လပါဘူဘီတီဝဒဒပလတ်စတစ်ဒနေနော်ညဒယေဖာဝီဘလနေညပါထူခွေနေခဲလနေခေါ်ဘိုနော်အကောမြကီလိုခေါ်ချီဝီဘလနေဒအဝဒဖလူအောနေလူဖာနော်အဝဲအဒဘဘောခါနေစူမညာနေချိုမိုခူကီလိုနော်ရီချိုမိုတာကိုပတာသာပူနေနော်ချိုမိုခူကီလိုဝီဘလနေပသဝသတဲအဝဲတဲဖလော เออคีเซအကူอ่ะ
เออจะแค่
โอตาพลาเตเนาะโอเคปเตวเตเตปเตวาคีเตอะไรพลอ
นี่จะเจ๋ง
โอเคโอเคเตเยอะเลยเนาะသူဘလောနေတဲ့အကတခါနော်ဤသခဲလနေတဲ့အာတချီခေါ်တူနော်ပကောလေအတော့တူနော်တခိုင်ဤသနေတချီခေါ်တူခဲလနေတဲ့လေဝဒတကလာတော့ခေါ်ဘာနော်တကလာခေါ်ဘာနေတဲ့ပချေကကြစောနေပခေါ်ဘာကေဝဒချီတကလာတော့ခေါ်မဝဘလောပချီနေဥတိကတပေါ်ဒီအခုတတော်နေချုံလာချီဥတိတပေါ်နေဒီပကဘာဟီလာပအွန်ဒီဂျီတိပါအမောထုပရမြစေလာပရဥတိကတပေါ် နော်
หมดทุกจะแค่
จีตะกละดอเอาไว้ตะกละโคเมดอตปออาคูตะอุติกิเวดาตปอเกตนิญาข้อนี่เดเลอเวดาอ่าข้าซาเนาะปตระวิตาสุเนนมีมุกปะกบใหญ่ๆ
สารวะ
ตระลาวาเนาะโอเคเอาเวดาปะกเมเกปตระลาวาเลข้าซาเนาะกตุสิบสิพวกเกปะลามาเจตาเจียบุเนาะ
นี่นะ နော်ပစစ်ဘဘာတိတူမနော်လေဒီမှာချဝဒါခဲထောဆမချကေပွေပွားမာတပ်ဘစပိုလေတမညာတိဖာနော်တာတာအောတဲ့ကပိမေကွာပတာတာတိပါကိစီတမဆလေဆောတဲ့ဝါကြီးတဲ့တူပါခုတန်ဒီပအိုတကြီးတူစီကလဲတကူတာဝထောတိုင်နော်တနည်းတီလေတဲ့မှာချဝတဲ့တပ်ခုတပ်ခုဒူမနော်တပ်ဘဖာဒူလာနော်
မေ
ဟောရဆိုဒီကေနော်
မေနော်အဝဲနေတဲ့ပဒရလာဝါနော်အတာကတိုအာစီဘလူကေပါလာမာချတာသဒုနော်ကညောသာစတုကိနွီတဒုတီခုမူနော်တကဝီဘလောနေတဲ့နော်ဟမနော်ဟပါတကနီလောကေတရကျူတီပေါ်ဒီအခုတတော်နေတဲ့ဒီတော်ဒီတဲမှုကောနေလောကကေကေဝဒအွန်ဒီဂျီနော်အတဘလူစေတာပွေအနော်ကောနေဒီပွေစေတာတကီလိုမတနေပါကနေဝဒယေပါဖိုခိတဲ့တဲ့နော်အဝဒမိကွီဖိုတဒမောထူဖိုတဘူဖိုကီဘူဖိုနော်ကဲအခုတတော်နေတဲ့တတခိုင်နေဒီတော်တဲ့ပသရပါဖလာဝဒဆိုနေလောနော်ကေဝဒပသုဒူလေအသူဝတိဖာဟူရဲလေတမညာအတာအောတာအောပွေနေလောအခုတတော်နေဒီချုံမတာကတူဝဲတတော့ခိတော့နော်ဘာမလူကိုတယ်လေပတိညာပပွားဟူရဲတို့တဘလူညာအဲအခုတတော်နေတဲ့ပကဘာသူဒီတဆကတော့တေတော်ဒီအခုတတော့ပါလေသူ့သာအိုမဲတော့ချော့ထွဲမှာချေကတော့ချုံတာတော့ကတာလို့နေဒီဒီဘလူမျိုးညိုင်နော်
မဲ
เออเราก็ไม่อยากว่าคิดว่าอยากอยู่กับเกลียวเร่มันแต่ที่เลยว่าอ้อไว้ได้ว่าเกล็กก็เราอีแกอีตาทีตาดุเนี่ย
ဒီက တာစာတီ
เออเออเออว่าอ้อไว้ได้เลยปากกระเปิดว่าหลอกวิธีว่าก่อนเนี่ยเอออ้อท่อกีอ้อท่อบาอันเราก็ตาดุเนี่ยเราไปเลยลู่จีเนาะมีผมแล้วก็เป็นนี่ตาอลาฟีกเสดอะวิจีเนาะเออตาปีตาเนี่ยมันดูตาที่ผ้าเดี๋ยวช่วงมื่อตาก็ปกติที่มาเลยตาตีบ้าบาลอเลยปะอ้อชุบเจตาอ้ออะคีทาชิชัยเนาะผมไม่อ้อเลยอาฟีกเสอาจจะเจียพวนี่ดีช่วงนั้นปุ๊บบ้าจีน้ำตาเดือปุ๋ยก็ต้องเจียพวกมั้งเนาะแต่เราบุญละเสียอาจจะเจียพวโอเคจะมีกิตลังกินแต่ภาษีบุษีพวกกี่เนาะปลาละมาเจอปลาตีไฟดูมานี่ล้อเนาะเลยคือนาหูใบตาปะพลานี่เด้อคือนาโลเนาะคือเชื่อคอเอาไว้ได้ตาพิจารณาเจตีไฟเด้อสู้มีตามือดูมาล้อเนาะดอพลาทอสิก็ไว้ได้คาเลยคือแต่ตาพี่น้องประตูดูเลยตาเมียอ่าตีไฟบานี่ล้อแกปะกมากะตะกีปะตะกอมูตะคือใหญ่ใจล้อตาบลือล้อตะละตะรือจิ้วเจ้า
မဲ အဲ့ မဲ တပ် อืม။